ให้รู้มีเมตตาการุณกัน ให้รู้ปันรู้สละรู้อภัย
ครูจึงเป็นประทีปทองของปวงศิษย์ ส่องชีวิตให้เห็นเป็นไฉน ครูจึงเป็นผู้ปั้นเป็นบันได ให้ศิษย์ได้เดินทางอย่างงดงาม
จึงครูเป็นปูชนีที่ต้องไหว้ โลกผ่องใสพิสุทธิ์ครูชูอร่าม จึงเป็นครูผู้หนักรักทุกยาม ศิษย์รวมความรักครูขอบูชา
ปเจ ราจริยาโหนติง คุณุตตรานุสาสกา